ปลาดุกอบแล้วก็ผักต้มเนาะค่ะ อันนี้เป็นโคนรุด อันนี้บะเขือ แล้วก็กับน้ำพริกแจ่วนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วนะจ้า ท่านผู้ชมตอนนี้กะสองทุ่มแล้วเนาะค่ะสองทุ่มหาหานาทีเปียวกินข้าวอิ่มพอดี เปียวใส่เวลากินข้าวสิบนาทีค่ะ เปียวต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องสาวอีสาน Life in Sweden นะคะเอ่อเปียวกะเห็นข่าวอยู่เมืองไทยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง เปียวก็รู้สึกเอ่อ หดหู่เนาะค่ะท่านผู้ชมจักบ่รู้ว่าอิหยังเกิดขึ้นกับบ้านเมืองของเฮามีแต่เรื่อง ที่เฮ็ดให้สลดหดหู่เนาะค่ะ เปียวก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะที่เจอปัญหาแล้วก็เรื่องราวอิหยังหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นเรื่องเด็กน้อยบ่ว่าจะเป็น เรื่องอุทกภัยบ่ว่าจะเป็น เศรษฐกิจ มีแต่เรื่องแต่ราว นี่บ่เขาว่ามันเป็นเวลาถึง เวลาหลายมันก็สิเกิดขึ้นพร้อมกันนั่นแหมค่ะ เห็นแล้วก็รู้สึกเหนื่อยใจ พ่อเปียวมาจากทางอุดรนั่นแหมค่ะ มาจากทางหนองบัวลำภูพ่อเปียว แต่ว่าแม่เปียวนี่มาจากทางขอนแก่นนะคะผู้เปียวย้ายมาอยู่กำแพงนะคะ ก็จักบ่รู้ว่ามีญาติพี่น้องเจ้าของแน่บ่ทางนั้นเนาะค่ะเด้อจั่งใดมื้ออื่นพุ่นล่ะเพิ่นสิโทรหาเฒ่าแม่ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม อ่าเฮาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ สิไปหา พ่อหาแม่สิไปหาญาติพี่น้องกับไปบ่ได้ไวคือจั่งอยู่เมืองไทยเด้ค่ะ แต่เฮาก็พยายามทำใจนะแม่ค่ะเข้มแข็งเวลาเห็นข่าวเห็นอิหยังสิก็ รู้สึกทรมานหัวใจแต่ก็ ต้องเข้มแข็งนะคะท่านผู้ชมบางสิ่งบางอย่างเฮาก็ต้อง เก็บเหมือนกลายเป็นคนเก็บกดนะคะคนอยู่ในเมืองนอกนี่เป็นอิหยังที่แบบว่า ต้องเข้มแข็งเข้มแข็งถึงเข้มแข็งที่สุดนะคะ จนมัน มันบ่มีความรู้สึกไหมคะลางเที่ยบ่แม่นว่าบ่มีเด้อค่ะแต่ว่า รู้สึกเหมือน อ่าเก็บกดความรู้สึกตัวเองนะคะ ถึงเขาจะรู้สึกแบบ อันอยากกลับบ้านก็ยังตอนที่ตาเพิ่นเสียนะแม่ค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวเก็บความรู้สึกเปรี้ยวแล้วก็เวลาเปรี้ยวเฮ็ดงานนะคะ ลูกค้าเปรี้ยวเล่าเรื่อง แม่เพิ่นเสีย เพิ่นไห้เปรี้ยวก็ นั่งฟังนะคะ แล้วเปรี้ยวก็พยายามให้ได้เพิ่นรู้สึกดีขึ้นนะแม่ค่ะ แล้วคนในครอบครัวเพิ่นนะคะมีพี่น้องทั้งหมด ห้าคนมั้งแล้วก็มีคนมานวดนำเปรี้ยวแล้วก็คนในครอบครัวมานวดนำเปรี้ยวก็เว้าเรื่อง คนเดียวนะแม่ค่ะ แม่เพิ่นเสียจังซี้นะ แล้วมันเป็นช่วงเดียวกับที่เปรี้ยวเสียตาเนาะค่ะเนาะเปรี้ยวรู้สึกทรมานมากนะแม่แต่เปรี้ยวก็บ่อยากเอาเรื่องของตัวเองไปเล่าให้ลูกค้าฟัง เปรี้ยวก็เล่น เฮาบำบัดเขาเนาะค่ะเฮาเอาเงินเขา จนเปรี้ยวรู้สึกแย่นะแม่ค่ะเปรี้ยว ในช่วงนั้นเนาะค่ะเปรี้ยวก็เลยคุยกับแฟนว่าเปรี้ยวรู้สึกบ่ค่อยดีแต่เปรี้ยวแบบบ่อยากให้คนเห็นนะแม่ค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยว เปรี้ยวเก็บความรู้สึกเจ้าของหลายจนแบบมื้อนึงมาหลังจากหนึ่งอาทิตย์นะแม่ค่ะ เปรี้ยวมีความรู้สึกว่า เปรี้ยวช็อกนะแม่ค่ะ ตาเปรี้ยวนี่เรา คล้ายๆว่าเปรี้ยวผูกกับพันกับเพิ่นตั้งแต่เปรี้ยวเป็นเด็กน้อยแล้วก็หลังเลิกเรียน แม่เปรี้ยวจะให้เปรี้ยวไปเลี้ยงวัวกับตากับหลานแล้วก็กับน้องจังซี้นะคะ เอาเขาไปส่งตาแน่ลางเทื่อก็ไปนอนอยู่เถียงนาขึ้นภูขึ้นเขาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปเลี้ยงวัวกับตา เวลาเขาได้อยู่ใกล้ตาพ่อกับแม่เราอยากให้เขาเห็นความลำบากนะแม่ค่ะเราก็อยากสอนให้ลูกหลาน รู้จักกตัญญูแล้วก็รู้จัก การที่ช่วยเหลือผู้เฒ่าแล้วก็ เวลาตาเราเมื่อยก็บีบนวดให้เราแน่เหยียบให้เราแน่ แล้วก็ หาข้าวหาน้ำให้เรากินแล้วก็ไปอยู่กับเราวันเสาร์อาทิตย์ซี้นะคะมันเคยชินเนาะค่ะมันผูกพันเราก็หลายสิ่งหลายอย่างเรามันรู้สึกแย่นะแม่ค่ะ ญาติผู้ใหญ่เฮาสูญเสียไปทีละคนสองคนเปียวก็กลับบ่ได้ ย่ากับปู่เสียเปียวก็บ่ได้ไป เปียวก็แนมเบิ่งแค่รูปภาพแล้วก็แบบไห้นะแม่ค่ะ แล้วก็สิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือส่งเงินกลับไป ก็ได้พอได้เติมน้ำมูกน้ำมันเนาะค่ะเนาะ พอเราก็ไปงานงานน่ะศพพ่อพ่อปู่กับแม่ย่าจังซี้นะคะบัดนี้มาเป็นตาตานี่เป็นคนที่เปียวใกล้ชิดมากเลยเด้อค่ะ เปียวยังรู้สึกแย่ เปียวสะดุ้ง ตื่นขึ้นมาจากใดบ่รู้ค่ะมื้อนึงเนาะค่ะหลังจากที่ตาเสีย เปียวไห้บ่หยุดบ่ได้แหมค่ะตีสองแฟนก็บอกเจ้าเป็นหยัง ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์น่ะแหมค่ะท่านผู้ชมแบบมันเหมือนมัน มันมันอดกลั้นหลายแล้วมันอยู่ในมันอยู่ใน ช่วงลึกของหัวใจแล้วแบบ มันมันเก็บบ่อยู่ได้ไหมคะมันลุกขึ้นมาแล้วมันไห้เอง ไห้ไหลแล้วก็หยุดบ่ได้ได้ไหมคะแล้วแฟนเปรี้ยวก็เลยสงสาร เพิ่นก็เลยหาตั๋วเครื่องบินให้เปรี้ยว กว่าจะได้กลับบ้านท่านผู้ชมเอ้ย ก็ต้องว่าสองเดือน ยกเลิกลูกค้าเปรี้ยวก็รู้สึกแบบว่า มันยกเลิกบ่ได้จังซี้นะแม่ค่ะมันเป็นลูกค้าแบบว่าเขาซื้อบัตรของขวัญมาแล้วคนเขาบ่ได้เข้าใจเด้ค่ะ แต่ว่าเปรี้ยวก็บ่อยากเฮ็ดแบบมันไปมันก็ไปบ่ทันแล้วจังซี้นะแม่ค่ะเปรี้ยวก็เลยรอ แฟนเปรี้ยวก็เลยปล่อยให้เปรี้ยวกลับบ้านผู้เดียวช่วงนั้นนะคะเป็นครั้งแรกที่เปรี้ยวได้กลับบ้าน เมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะนี่แหละค่ะคือ ความห่างไกลของคนไทยหรือว่าสาวอีสานจั่งเปรี้ยว คิดฮอดบ้านเฮ็ดหยังหลายบ่ได้ ทรมาน แต่ถ้าสิซื้อตั๋วปุ๊บปั๊บกลับไปได้บ่ไปได้ แต่สำหรับเปรี้ยวนี่สิเป็นอิหยังที่แบบว่าเปรี้ยวคิดหลายขั้นตอนนะแม่ค่ะ เปรี้ยวคิดว่าแบบนี้ถ้าเปรี้ยวไปเปรี้ยวซอยอิหยังได้ แล้วสิ่งสำคัญในครอบครัวเราคืออิหยังคนที่ลำบากนี่ลำบากอีหลีบ่ได้เว้าเล่นค่ะคนที่เกิดมาบ่ได้เพียบพร้อมนี่คือ เงินค่ะท่านผู้ชมนั่นล่ะเปรี้ยวถึงต้องอยู่นี่จังซี้นะคะ แรกๆลำบากหลายค่ะสิบห้าปีห้าปีแรกไปไปกลับๆเฮ็ดงานเนาะค่ะทรมาน แล้วก็ มาห้าปีหลังก็ก็ยังบ่ทันได้ปานใด พออยู่ได้ไปสักพักมาเปิดร้านเป็นของตัวเองนี่ล่ะค่ะ กลับมาสู้อีกจังซี้นะคะ ก็แล้วมามีแฟนนี่ล่ะค่ะ แล้วก็มาซื้อบ้านนี่ล่ะค่ะก็เฮ็ดให้เราเริ่มรู้สึกว่าเราเป็นคนอยู่นี่แล้วแล้วเราก็เฮ็ดอิหยังเราต้องคิดหลายๆคิดหลายซ้อนน่ะแหมค่ะท่านผู้ชมเนี่ยเปียวก็มาเม้ามอยให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะว่า คนทุกคนน่ะค่ะมี เรื่องราวที่ บ่สามารถบอกไผได้เหมือนเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวอยากกลับบ้านเหมือนคนอื่นเปรี้ยวอยากเฮ็ดอิหยังที่ตัวเองอยากเฮ็ดแบบ ไปเลยตอนนี้จังซี้นะบ่ต้องคิดหลายจังซี้นะ แต่เปรี้ยวเฮ็ดทันได้จังซี้นะคะ คือเปรี้ยวมีความฝันไว้ว่าเปรี้ยวจะเฮ็ดงานอีกสักสี่ห้าปีแล้วเปรี้ยวจะจะให้มันมั่นคงกว่านี้แล้วเปรี้ยวจะ ไปบ่อยๆแน่จังซี้นะแหมค่ะคือช่วงที่เราสร้างตัวเมื่อก่อนเนี่ยเปรี้ยวไปบ่อยนะคะไปทุกปีเลยแต่พอเปรี้ยวมาซื้อบ้านเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเหมือนค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงเราสิไปไสมาไสเราต้องคิดคิดแล้วคิดอีกนะแม่ค่ะ แล้วก็มาเจอโรคเนาะค่ะ ต่อให้เราบ่มีงานเฮ็ดเราก็ต้องเสียภาษีทุกเดือนมันเป็นเหมือน ต่อปีนะแม่ค่ะว่าเราจะต้องเสียทุกเดือนแล้วก็เดือนเว้นเดือน นี่แหละค่ะคือความรับผิดชอบของของเราจังซี้นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้มันยากกับการไปไปไทยจังซี้นะคะแต่ปีหน้าเนี่ยก็อยากไป นี่แหละค่ะเพื่อกับมาเล่ามองว่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะว่าความยากความลำบากในจิตใจ ของลูกหลาน คนหนึ่งที่อยากกลับไปหาพ่อหาแม่หาญาติผู้ใหญ่มันทรมานขนาดใดที่มันบ่ได้เฮ็ดอย่างที่มันต้องการจังซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ จังหน่อยเปียวกะภูมิใจนะคะ ว่าอย่างน้อยๆเปียวก็ยังได้ส่งเงินไปให้เขาได้ใช้จ่ายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาเล่าเม้าท์มอยให้ฟังค่ะ ชีวิตสาวอีสานในต่างแดน เปียวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย